สวัสดีทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทอุดรเด้อ ช่องที่มีของกินดีดีแซ่บแซ่บ วันนี้เรามีอะไรให้ดูมาดูกัน ตอนนี้ เพื่อนก็ล่วงหน้าไปแล้ว อันนี้คือองุ่นด้วยนี่ องุ่น
อันนี้คือองุ่น
ต้นองุ่น
ปลูกต้นองุ่นด้วย อ๋อ อันนี้ก็ ผักออแกนิก
นี่ถึงแล้วทุกคน
นี่บ้านเรา
แปลงผักที่หนึ่งเด้อ
บ้านเราต้องทำสปริงเกอร์อย่างนี้ฉีดน้ำ เขาเรียกผักอะไรนะ
มีหลายแบบมี green oak red oak
Green oak ของนู้นจะ red oak red ไปแล้วนะคะ FC
นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ โอ้ ตื่นตาตื่นใจแล้ว ฟาร์มออร์แกนิกเด้อ พูดน่ะ เห็นปะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นของเพื่อน เนี่ยดูนะทุกคน นี่ อันนี้เป็น ตั้งโอ ตั้งโอออร์แกนิก อันนี้ก็จะเป็นองุ่น ต้นองุ่น นี่องุ่นของทุกคน สวยไหมพี่นก ผักสวยปะ เนาะ ผักออร์แกนิกด้วยเนี่ย องุ่น องุ่น องุ่น
เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายเป็นรีวิวให้ดู โอ้ ผัก
แม่น แปลงที่หนึ่ง งามครับ แปลงที่หนึ่ง
โอ้
ผักออร์แกนิกด้วยนี่
ทุกมื้อเขาปลูกแบบนี้เนาะ ทุกมื้อเนาะ
แม่น
ก็เอาดินใส่ เอาน้ำ โอ้ ผักได้เลย
มีระบบพ่นน้ำเลยเด้อพี่เบียร์ ด้านบนนะ
ก็เฮ็ดแบบนี้